คะพี่ลูกหมีที่ออกงาน
ในรอบ ยี่สิบ ปีคงเป็นงานที่เป็นหมื่นค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีงานนะคะ ยี่สิบ ปีนี้ก็ทำงานมาโดยตลอด ก็คือสอนเดินแบบนะคะ แล้วก็สอนเดินแบบและสอนบุคลิกภาพ แล้วก็เดินแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็งานอีเวนต์อะไรต่างๆ งานละครงานซีรีส์ก็เยอะแยะมากมาย ก็ใครที่ว่าเราก็มันก็สะท้อนกลับไปอะค่ะ เพราะว่าพูดไม่จริงก็หมิ่นประมาทได้นะคะ
ณวันนี้เหนื่อยยังคะกับกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่มันยังดูไม่จบสักที
ค่ะ ก็ถามว่าเหนื่อยไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่แถลงข่าววันที่ สิบสาม มิถุนา จริงๆก็ไม่เหนื่อยค่ะ เพราะว่าพูดร้อยครั้งลูกหมีก็จะพูดเหมือนเดิม เพราะว่าพูดความจริงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ไม่ตาย แล้วก็หน้าตาลูกหมีก็คิดว่าสดชื่นสดใสนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความกังวลใดๆ แล้วก็ อ่ามีความคิดว่าคนที่พูดโกหก หรือพูดไม่เป็นความจริง หรือเขียนบทละครเพิ่ม เขาก็จะมีความทุกข์ด้วยตัวของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ถึงจะแบบดิ้นไปทางไหน เดี๋ยวมันก็สิ่งที่มันไม่เป็นความจริง มันก็จะกลับมาทำร้ายตัวเอง ไม่วันใดก็วันหนึ่งค่ะ ลูกหมีก็เชื่อว่าสังคมก็รับทราบข่าวสาร แล้วก็ตอนนี้สังคมก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันก็เป็นเรื่องของของอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าว่าความทุกข์ใจมันจะอยู่ที่ใคร สำหรับลูกหมีเอง ลูกหมีก็คิดว่า อ่าพักเรื่องเครียดๆหรือว่าค่ะ ลูกหมีก็พักเรื่องเครียดๆนะคะ แล้วก็มามุ่งทำงานดีกว่า แล้วก็มาออกกำลังกายดูแลตัวเองให้มากให้มากขึ้น ตอนนี้ก็นอนอิ่มเต็มที่เกือบทุกวันค่ะ
อืมยังย้อนกลับไปในในวันที่สิบสิบหกปะคะที่ที่จะต้องไป
นัดไกล่เกลี่ย
ไกลเกลี่ย
นัดไกลเกลี่ยค่ะ
แล้วพอเหมือนตอนมืดๆเรารู้ว่าจะไม่ต้องไปแล้วมันเป็นความรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ วันนั้นที่เราแถลงข่าวกันที่ช่องแปดอะนะคะ เสร็จแล้วก็ลูกหมีก็ไปทานข้าวต่อกับทนายกุ้ง แล้วก็อาจารย์เดชาก็ตามมา เราลูกหมีเองยังนั่งคิดตัวเลขอยู่เลยนะคะว่าเราจะจบให้เขาอะตามสิ่งที่ถูกต้องอะได้ที่เท่าไหร่ เช็คที่ลูกหมีได้มาก็คือสองล้านถูกไหมคะ กับสัญญาเงินกู้ แล้วลูกหมีบอกแล้วว่าหลังวันที่สองมีนาค่ะ ทาง อ่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาโอนเงินกลับมาให้ลูกหมีสองแสนสองนะคะ นั่นคือเงินที่เขาโอนกลับมา ลูกหมีก็คิดแล้วว่าเต็มที่เนี่ยลูกหมีอยากจะให้ที่ล้านแปดเหมือนเดิม ส่วน ส่วนในเรื่องของเงินบัญชีที่เข้ามา ลูก ลูกหมีโอนให้เขาไปสี่ล้านนะคะ แล้วเขาโอนกลับมาสองล้านหก ลบกันนะมันเหลือ เหลือล้านสี่ แล้วสิ่งที่จะพูดก็คือว่าแล้วถ้าเกิด ทนายประมาณพูดว่ามันจะมีดอกเบี้ยที่ถูกกฎหมายกับผิดกฎหมายอยู่ในนั้นถามหน่อยว่าลูกหมีจะไม่ได้ดอกเบี้ยที่ถูกกฎถูกกฎหมายบ้างเลยหรอมันก็ต้องมีแต่นี่เขาไม่ได้ให้อะไรลูกหมีเลยกลายเป็นว่าตั้งแต่ลูกหมีโอนเงินให้เขาวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมัน ลูกหมีได้ได้กลับมาแค่ล้านสี่เท่ากับลูกหมีไม่ได้อะไรเลยหรอมันก็จบที่ตัวเลขอยู่ที่ล้านแปดอะค่ะแต่ที่วันที่โรงพักทองหล่อค่ะที่ลูกหมีให้ล้านสี่อ่ะเพราะบอกแล้วว่าตัดความรำคาญตัดตัดปัญหาให้มันจบจบไปก็ให้แล้วล้านสี่แต่ก็ไม่ยอมแล้วก็บอกเองว่าตัวเองมีเงินสามารถไปกดเงินเองได้เลยแล้วก็ ผมมีเงินพร้อมที่จะโอนตลอดเวลาแต่กลายเป็น วันไกล่เกลี่ยก็ไม่สำเร็จเงินก็ไม่โอนแล้วก็มาฟ้องดำเนินคดีลูกหมีกลับสิ่งที่เห็นเลยก็คือเขาก็น่าจะไม่มีเงินให้เราถึงจะ บิดไปทางอื่นหรือว่าดิ้นไปทางอื่นถ้าคนมีเงินเนี่ย ระดับนี้นะคะล้านสี่เนี่ยก็ต้องให้ได้แต่พูดแล้วก็ทำไม่ได้นี่ก็คือ พูดทุกครั้งทำไม่ได้ทำไม่ได้สักครั้งเลย แล้วลูกหมีก็พูดเสมอว่าอย่างเคสลิลลี่เนี่ยเจ็ดหมื่นน่ะเดือนนึงยังไม่ให้เขาเลยแสดงว่าคุณน่ะเส้นทางการเงินคุณเป็นอย่างไรเจ็ดหมื่นคุณยังให้เขาไม่ได้เลยและลิลลี่หกแสนเนี่ยสองปี สองปีและผู้เสียหายท่านอื่นๆเนี่ยมัน ระยะเวลาที่เขาเอาเงินจากผู้เสียหายท่านอื่นๆน่ะมันเป็น สองสาม ปีตลอดเลยแสดงว่าคุณเป็นคนอย่างไรก็คือประชาชนก็คงรับทราบตามความเป็นจริงอย่างที่เห็นนะคะ
อย่างล่าสุดได้ได้ดูอ่าที่ทางทนายประมาณไปออกรายการ
ค่ะ
ครับ
ก็เห็นอาจารย์ประมาณทนายทนายประมาณพูดออกรายการค่ะแต่อาจารย์เขาไม่ได้บอกให้ลูกหมีไปกราบขอโทษเขาหรอกค่ะเขายกตัวอย่างว่า ถ้าเกิด ท่านเสรีเนี่ยจะต้องไปกราบ จะให้ลูกหนี้มาชำระเนี่ยต้องมา มากราบ ถูกไหมคะ
เหมือนเหมือนอ่าความขอโทษหรืออ่าความเสียหายอ่า
อ่าเหมือนจะขอโทษอาจารย์ประมาณเหมือนแบบว่าจะต้องไปกราบเท้าเนี่ย
อ่า อ่า
ใช่ถ้าถามว่าลูกหมีก็ยกตัวอย่างกลับไปเหมือนกันว่าถ้าจะให้ลูกหมีไปกราบเนี่ย พี่ๆคิดยังไงคะถ้าเป็นพี่ๆถ้าเป็นประชาชนพี่ๆประชาชนพี่น้องประชาชนพี่น้องจะไปกราบขอโทษลูกหนี้หรือเปล่าสำหรับลูกหมีคิดว่าลูกหมีก็ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วก็ไม่แลกกับสิ่งที่ต้องต้องทำกับคนประเภทประเภทนี้ค่ะก็คงไม่แลกอะค่ะเราก็คงอยู่เฉยๆของเราแล้วก็เราก็เป็นเจ้าหนี้ของเราต่อไป ค่ะ
ก็คือให้เป็นหน้าที่ของ กฎหมาย
ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของกฎหมายค่ะ เพราะว่าวันที่ สิบห้า ตอน สี่โมงเย็นเนี่ย ฝั่งนู้นเขาไปแจ้งความดำเนินคดีกับลูกหมี ก็คือคดีที่หนึ่งก็คือหมิ่นประมาททางสื่อโฆษณา คดีที่สองก็คือคิดดอกเบี้ยเกินอัตราตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งทางร้อยเวรก็โทรมาบอกในวันที่ สิบห้า ตอนหัวค่ำอะค่ะ พอทราบข่าวแล้วก็ก็ตกใจค่ะว่าดิฉันเป็นเจ้าหนี้คนแรกในโลกที่โดนลูกหนี้ฟ้อง <laughs> ฟ้องกลับค่ะ เราก็อึ้งอึ้งมากค่ะว่ามีคนแบบนี้มีวิธีคิดแบบนี้ เพราะลูกหมีพูดเสมอว่าวิธีคิดของเขาคือทัศนคติของการเป็นลูกหนี้ที่แย่มาก ใช่ แล้วก็ไม่ประเมินตัวเอง แล้วก็ยังคิดว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถหรือว่าสามารถทำอะไรก็ได้หรือพลิกคดีก็ได้ คิดว่าตัวเองเก่ง คนเราลูกหมีเชื่อว่ามันไม่มีใครเก่งที่สุดละค่ะ เดี๋ยวมันก็จะตายน้ำตื้นค่ะ
หลังจากนี้จะมีเขาเรียกว่าต้องดำเนินการอะไรในขั้นตอนไหนบ้าง
ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยลูกหมีก็จะให้ทนายกุ้งนะคะ เป็นคนดูแลเรื่องรูปคดีค่ะ ส่วนทนายเดชาท่านก็ช่วยลูกหมีมาโดยตลอดก็คือเพราะว่าเราอยู่ทีมเดียวกัน เราปรึกษากันตั้งแต่ต้น ท่านก็ให้ความเมตตาลูกหมี เพราะว่าลูกหมีกับพี่กุ้งก็เป็นเป็นเพื่อนกันเป็นเป็นคนที่เรียนปริญญาเอกด้วยกัน เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ทุกอย่างก็ให้เป็นในเรื่องของทนายเป็นช่วยเป็นเป็นคนช่วยตัดสินนะคะ เขาฟ้องเราก็เริ่มต้นเนี่ยคดีเช็คเด้งเนี่ยค่ะมันเป็นคดีเช็คเนาะจริงๆเราก็สามารถแจ้งความตั้งแต่เป็นคดีอาญาก็ได้ แต่เราเลือกที่จะทำให้เบาที่สุด เราไม่ได้มีคิดที่เจตนาจะทำให้มันร้ายแรง แต่สิ่งที่มันร้ายแรงนะมันเกิดขึ้นจากตัวของเขาเองนะคะ แล้วก็ทางฝั่งนู้นก็พูดเสมอว่าเอาเงินลูกหมีไปลงทุนถูกต้องไหมคะ เขาพูดน่าจะเป็นสิบสิบครั้ง แต่ถ้าเขาคิดว่าเป็นการลงทุนเราก็อาจจะทำตามเขาก็ได้ ก็เดี๋ยวดูรูปคดีค่ะว่าเราจะเปลี่ยนจากเป็นคดีเช็คเป็นคดีฉ้อโกงหรือเปล่าค่ะ
ที่ผ่าน
พี่ลูกหมีเคยเห็นผลิตภัณฑ์ของเขาไหมครับ
อันส่วนของลูกหมีเนี่ยเขาโทรมาครั้งแรกเนี่ยเขาบอกเขาทำกระเป๋าค่ะ มีเพื่อนทำเขาเขาเป็นหุ้นส่วนทำธุรกิจกระเป๋า ใช่ ส่วนผลิตภัณฑ์น่ะเป็นคดีของอ้อมค่ะ ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนนะคะ ใช่ แล้วก็มีผู้เสียหายอีกท่านหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นผลิตตุ๊กตาของเล่น ก็รูปรูปแบบทุกอย่างจะเหมือนกันหมดค่ะ ไม่ไม่หนีอะไรกันมากมายค่ะ อยากจะจริงๆก็อยากจะบอกตรงนี้เลยนะคะ ใครที่เป็นผู้เสียหายที่ไม่ได้ออกมานะคะ สามารถติดต่อลูกหมีได้เลยค่ะ และลูกหมีจะเก็บเป็นความลับค่ะ ไม่ออกสื่อแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้เสียหายและ เหมือนกับว่าอยากจะหยุด ให้บุคคลเนี่ยไม่ไปไปให้บุคคลท่านนี้หรือว่าหรือคนแบบนี้ประเภทแบบนี้ไปทำร้ายท่านอื่นต่อเนี่ยสามารถโทรหาลูกหมีได้เลยนะคะลูกหมีก็มีทั้งเพจ Facebook แล้วก็ ไอ จี สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องออกสื่อค่ะเดี๋ยวลูกหมีจะช่วยรับเรื่องให้เป็นเรื่องภายในเงียบๆค่ะ
หลังจากนี้พี่จะมีจะไปศาลอะไรอีกบ้างไหมครับ
ตอนนี้เรื่องไปศาลก็เดี๋ยวต้องปรึกษาทนายกุ้งค่ะว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเราเองตั้งแต่วันที่สิบหกเนี่ยทางตำรวจก็ยังไม่ได้โทรให้เราไปทำ ทำเซ็นอะไรต่างๆเลยแล้วก็ ส่วน ส่วนฝั่งเราจริงๆเราทำเอกสารเรื่องยื่นฟ้องเสร็จตั้งนานแล้วแต่เราอะประนีประนอมจนถึงที่สุดเพราะเราไม่เคยอยากจะทำร้ายใครแต่ถ้าใครอยากให้เราทำร้ายหรือเขาไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้เราก็ต้องปกป้องตัวเองแล้วก็ดำเนินตามคดี ตามกฎหมายเรื่องจริงแล้วค่ะ
ลึกๆพี่ลูกหมีอยากได้เงินของเราคืน
ลึกๆแล้วตั้งแต่หนึ่งมกราเลยค่ะ อยากได้เงินคืนเพราะว่าลูกหมีมีความเดือดร้อนทางครอบครัวของลูกหมีแล้วก็ส่วนตัวถูกไหมคะทุกคนมีความเดือดร้อนที่แตกต่างกันแต่เขาประประเมินสถานการณ์ผิดเขาก็ไม่ไม่จ่ายตั้งแต่เช็คเด้งใบที่หนึ่งที่บอกหนึ่งมกรา เราอยากได้เงินคืนเท่านั้นเราถึงอ่าแล้วเราก็ให้โอกาสระยะเลื่อนมาเรื่อยๆตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาจนถึงวันนี้เราก็ยังไม่ได้เงินค่ะ
ทางด้านทนายเขาบอกว่าในช่วงระยะเวลาอ่าตั้งแต่มกราครับที่ผ่านมา คือทางพี่ภูมิมีการโอนให้พี่ลูกหมีทั้งหมดคือประมาณแปดแสนซึ่งเกือบหนึ่งล้าน
คือการโอนกลับอ่ะโอนจริงอยู่แล้วค่ะเพราะเขาติดหนี้เราถูกไหมคะแต่คำที่เขาพูดและเขาโอนให้เราน่ะมันเป็นสิ่งที่เขาพูดและเขาทำให้เราไงคะลูกหมีจะไปบีบบังคับให้เขาโอนตาม เท่าไหร่เนี่ย บีบบังคับไม่ได้บังคับได้คือคือบังคับตามเช็คลูกหมีพูดถึงในถึงหลักฐานตามที่มันเกิดขึ้นส่วนที่เขาโอนกลับให้เรานั่นคือสิ่งที่เขาอ่ะต้องโอนให้เราใช้เรามากกว่าค่ะ
ตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านั้นที่ผ่านมา
ตั้งแต่ ก็หนึ่งมกราหลังตั้งแต่หนึ่งมกราเขามีโอนกลับมาอยู่แล้วค่ะแต่ว่าที่ดีลกันน่ะคือตามรูปเช็คค่ะเช็คหนึ่งล้านคุณต้องจ่ายเราเขาไม่จ่ายเช็คเก้าแสนเขาต้องจ่ายเราเขาไม่จ่ายเช็คแปดแสนเขาต้องจ่ายเราเขาไม่จ่ายแต่ส่วนที่เขาให้ผลกำไรเราอ่ะนั่นก็คือเขาให้มาจริงค่ะทุกอย่างเราพูดเรื่องจริงหมดเลยค่ะ
มันคือกำไรมันไม่ใช่ดอกเบี้ยใช่ไหมคะพี่หมี
จริงๆมันก็คือจะเป็นดอกเบี้ยหรือกำไรมันก็คือตัวเดียวกันนะคะที่เขาให้เราแต่เขาอะมาเอาเงินเราและเขานำเสนอ คือลูกหมีไม่ได้ไปอยู่ดีๆเอาเงินตัวเองไปนำเสนอว่า แม่ก๊อฟมาเอาเงินอย่างเอาเงินลูกหมีไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่แบบนั้นคือเราไม่ได้นำเสนอแต่คนเหมือนคนเดือดร้อนเงินนะคะ เพราะตอนนี้ลักษณะเหมือนคนเดือดร้อนเงินมาเอาเงินเรา แล้วก็มานำเสนอเรา แล้วก็มาทำร้ายเรา แล้วก็เอากฎหมายมามาเป็นข้ออ้างว่าเราเราเรียกดอกเบี้ยเกิน คือมันคดีมันพลิกมันพลิกไงคะ สิ่งที่เขาพูดมันกลายเป็นเราโดนยัดเยียด แต่สิ่งที่ลูกหมีคิดมาช่วงตั้งแต่ กุมภามีนา ลูกหมีรู้สึกว่าการกระทำแบบนี้คือเขารู้กฎหมายแล้วเขาก็ทำแบบนี้มายาวนานที่ลูกหมีบอก แต่และเขาทำกับท่านอื่นๆอีก แสดงว่าเขามีเจตนาที่ไม่ได้ดีถูกไหมคะ แต่อย่างเราอ่ะเราไม่ได้เคยให้ใครยืมเงิน เราไม่ได้เคยไปปล่อยเงินกู้ให้ใคร แล้วก็ที่บอกอย่างร้านแว่นตา เขาก็มากลับคำพูดว่าลูกหมีไปปล่อยกู้ร้านแว่น ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นความจริง ร้านแว่นลูกหมีลงทุนจะสร้างแบรนด์ร้านแว่นชื่อ แอล อาร์ คือลูกหมีรัศมี แต่เขาก็มายัดเยียด เรื่องไม่จริงให้ลูกหมีอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าพี่หมีปล่อยให้ร้านแว่นปล่อยเงินกู้ในส่วนตรงนี้ที่เขากล่าวหาเราเราจะมีการ เอ่อฟ้องหมิ่นคืนไหมหรืออะไร
ก็เรื่องเรื่องที่เขากล่าวหาเราหลายๆเรื่องอะนะคะ ก็เดี๋ยวให้ทนายกุ้งเป็นคนจัดการดีกว่าค่ะ ใช่
แล้วจะรื้อเรื่องเช็คเด้งขึ้นมาเป็นคดีไหมครับ
จริงๆ ถ้าถ้าสำหรับตัวลูกหมีนะคะ ยังไม่ได้คุยกับทนายกุ้งทนายเดชามากมายนะคะ จริงๆ ลูกหมีเนี่ยถ้าเกิด ถ้าคุณเล่นเกมนี้ และคุณบอกว่าคุณน่ะเอาเงินลูกหมีไปลงทุน เดี๋ยวลูกหมีเปลี่ยนเป็นคดีฉ้อโกงได้เลยค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
สุดท้ายความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างครับพี่หมีเพราะที่ผ่านมาเหมือนแบบเราก็พยายามขอโทษอ่าในสิ่งที่เราออกมาแถลงแต่ล่าสุดที่เขาออกรายการคือเขายกตัวอย่างขึ้นมาแล้วว่าแบบ อ่าถ้าเป็น คนดังคนหนึ่งก็คือเขาใช้วิธีการที่กราบเท้าเออนะวันนี้คือความรู้สึกเรามันเป็นยังไง
ค่ะ ความรู้สึก
ที่ที่ผ่านมาเขาไม่เคยยกตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่ต้องการ
การที่เขายกตัวอย่างอย่างเงี้ย มันสำหรับลูกหมีรู้สึกว่ามันมันไม่งามอะค่ะ แล้วมันก็ มันไม่มีใครเขาทำกันหรอกค่ะ ที่จะไปต้องกราบเท้าลูกหนี้ เพราะว่าลูกหนี้มาเอาเงินเรา และการกระทำของลูกหนี้เนี่ยก็ไม่เคยตรงต่อเวลา แล้วก็เป็นลูกหนี้ที่แย่มากๆ เป็นพฤติกรรมที่แย่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คงไม่ไม่ลดตัวไปกราบลูกหนี้ลักษณะแบบนี้หรอกค่ะ ไม่จำเป็น แล้วก็ถึงจะใช้หนี้เสร็จแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไหว้แล้วค่ะ คนแบบนี้ เพราะว่า คุณคำพูดตอนยืมบอกว่าไว้ใจพี่เถอะ ไว้ใจพี่เถอะ พี่เชื่อถือได้พี่การันตี แต่พอเรื่องเกิดขึ้น คือแบบ มันกระจอกมาก <laughs> คือมันมัน มันมันสำหรับเรานะคะ มันกระจอกมาก ลูกหมีทำงานใหม่ได้ค่ะ เงินสองล้าน แต่ห้าปี ลูกหมีก็จะรอเงินก้อนนี้ค่ะ คือเพราะมันเป็นเงินของลูกหมีโดยสุจริต แล้วก็ ช่วงนี้ลูกหมีไม่ได้โฟกัสเรื่องเรื่องตรงนี้แล้ว เพราะว่าลูกหมีเอาจิตเอาเอาจิตเอาใจเอาเวลาไปดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ทำมาหากินดีกว่า ลูกหมีก็สร้างแบรนด์หมอนยางพาราลำไทยใบรัศมีขึ้นมาตอนนี้ก็สิบวันแล้ว เอาเอาสุขภาพเราเอาสมองเราเอาความสุขเราความรื่นเริงของเราไปเจอคนดีๆดีกว่า และคนแบบนี้ประเภทแบบนี้ตอนนี้ลูกหมีก็เชื่อว่าชดใช้กรรมอยู่ เพราะกรรมอะที่คุณสร้างมาสิบปีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นผลที่ผ่านมา แต่ณวันนี้ลูกหมีเชื่อว่ามันเห็นผลแล้ว กรรมมันก็จะอยู่อยู่อยู่ณตรงนี้ที่เขาต้องได้รับอะค่ะ
พี่ลูกหมีเชื่อไหมคะว่าเขาไม่ได้ถังแตกจริง
เชื่อไหมคะว่าเขาไม่ได้ถังแตกจริงๆ อ๋อ ก็เท่ากับเท่าที่ทราบนะคะ สิ่งที่ลูกหมีรู้มา มันแตกมานานแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าลูกหมีไม่มีข้อมูลน่ะ ลูกหมีบอกพี่ตลอดว่า ถ้าลูกหมีไม่มีข้อมูลตั้งแต่มกรากุมภามีนา ลูกหมีก็ไม่ถึงขนาดขั้นต้องมาแถลงข่าวหรอก ที่แถลงข่าวเพราะมันเป็นเงินของลูกหมีที่ต้องใช้และหมีต้องการ ที่ลูกหมีแถลงข่าวเพราะการกระทำแบบนี้มันเป็นภัยกับสังคม เพราะลูกหมีเห็นผู้เสียหายมันมากพอแล้วสี่คน วันแถลงข่าวเสร็จ ผู้เสียหายเพิ่มมาอีกหกคน แล้วก็ผู้เสียหายลูกหมีไปไหนทุกวันนี้ยังมีคนพูดออกมาเรื่อยๆว่าฉันก็โดน ฉันก็โดน ฉันก็โดน แต่คนพวกนี้เขาไม่ได้ออกมา เพราะอาจจะเป็นคนในสังคม แล้วก็ตัวเงินมันก็แค่หลักแสน หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ไม่อยากออกมาพูด ลูกหมีก็ยอมรับว่าลูกหมีขอเป็นตัวแทนค่ะ เป็นตัวแทนที่อยากให้เขาหยุด หยุดพฤติกรรมแบบนี้ เพราะว่าเกิดมาชาติหนึ่งก็คือทำเพื่อเพื่อสังคม แล้วก็เป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์จริงๆว่าอย่าให้ใครยืมเงิน คนที่มาคิดว่าหน้าตาดี บุคลิกดี ดูภาพลักษณ์ดี มีหน้าที่การงานดี พูดจาหวาน ปากหวาน ต้องมีสติ เพราะตอนนั้นลูกหมีไม่มีสติ แล้วลูกหมีก็บอกแล้วเป็นบทเรียนที่หมีพลาด ลูกหมีจะบอกว่าการที่เขามายืมเงินเราเนี่ย จะมีข้ออ้างใดๆว่าเอาเงินไปให้เพื่อนเพื่อนเพื่อน อันเนี้ยต้องมีสติว่าถ้าเกิดเขามีจริงเขาไม่มายืมเราหรอก นี่คือข้อที่ลูกหมีพลาด ลูกหมีถึงอยากออกมาให้สังคมรับรู้ว่าระวังตัวกันนะคะ อย่าให้ใครยืมเงินค่ะ
คือเป็นเคสที่หนักใหญ่อยากสุดในชีวิตเลยไหมคะ
นี่คือเราอยากออกมาเตือนภัย
ก็หนักครั้งที่สองในชีวิตค่ะที่พลาด ครั้งแรกก็ตอนที่เราอายุ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ที่เราเคยมีครอบครัวนะคะ แล้วเราก็ไม่ประสบความสำเร็จ เรามองว่าเราพลาดเนาะ เพราะว่าคนเราไม่ประสบความสำเร็จทางทางด้านความรักเนาะ ก็ถือว่าพลาด แล้วก็ครั้งนี้ก็คือพลาดที่ไว้ใจคน ประเมินคนผิด ไว้ใจคนผิด แล้วก็ไม่ได้เช็คข้อมูลใดๆ เหมือนกับไปให้เกียรติคนผิดอะค่ะ มันก็คือเป็นเป็นการพลาดครั้งที่สองของชีวิต แต่ก็เชื่อว่า ความดีที่ลูกหมีทำมาตลอดเนี่ยแล้วก็เงินสองล้านเนี่ยลูกหมีก็ตั้งใจทำงานใหม่ตั้งแต่วันนี้ก็คิดว่า สักปีหนึ่งลูกหมีคงได้เงินกลับมาสองล้านนะคะ
แล้วตอนนี้มีความหวัง
พี่ลูกหมีครับถามนิดนึงถ้าพฤติกรรมของเขาเป็นแบบนี้ซ้ำๆเราจะสามารถฟ้องเป็นฉ้อโกงประชาชนเลยได้ไหม
ก็ตอนนี้มีอยู่สาม สามท่านที่เป็นคดีอยู่นะคะฟ้องที่บอกว่าเอ่อเราทำเอกสารเรียบร้อยที่เตรียมจะฟ้องศาลนะคะแล้วก็ที่บอกว่าท่านอื่นๆถ้าเกิดไม่ได้อยากออกสื่อหรือหรือใดๆแล้วก็ไม่ควรออกสื่อแล้วนะคะแจ้งมาทางลูกหมีได้เลยว่าคุณแค่มีแชทไลน์ในการคุยกับเขาแล้วก็เอ่อเหมือนเอาแค่แชทไลน์อะค่ะมาให้มามาปรึกษาเรามาปรึกษาทนายกุ้งอะค่ะถ้าจริงๆก็มีคนแนะนำนะคะถ้าเกินสิบคนขึ้นไปเนี่ยก็เป็นคดีฉ้อโกงไปที่กองปราบได้เลย
ณตอนนี้ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ความคาดหวังของเราที่จะได้
ความคาดหวังของลูกหมีตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่แถลงข่าวนะคะก็คิดมาตลอดว่า เงินเนี่ยคงได้กลับอยู่แล้วค่ะไม่สองปีห้าปีก็ต้องได้แล้วก็จะรอค่ะแล้วก็จะรอเงินของเรา ส่วนที่จะได้เร็วเนี่ยไม่ค่อยคิดอะค่ะเพราะว่าไม่ได้ยินไม่เคยได้ยินว่าเขามีเงิน
แต่เขาบอกเขามีที่ดินนะคะ
มีการจอดรถด้วย
ที่ดินตรงนั้นสิบแปดละร้อยแปดสิบล้านแล้วก็ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้น
ร้อยแปดสิบล้าน
อืม
แต่มันเป็นของคนอื่นหมดเลยหรือเปล่าคะ
ยึดทรัพย์มาคืนเราได้ไหมถ้าเป็นแบบนี้
ทรัพย์ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าอะค่ะ <laughs> ก็เลยไม่คิดตรงนั้น
พี่หมีสุดท้ายอยากให้พี่หมีฝากนิดนึงครับสำหรับคนที่อ่าทางนู้นเพราะทางนู้นเขาก็มีการบอกว่าถ้าคนที่ออกมา
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้เงินคืนแต่แต่คือสำหรับเราก็อยากได้ข้อมูลสำหรับคนที่โดนก็คือให้มาแจ้งกับเราเพื่อที่จะไม่ออกสื่อ
ใช่ค่ะ ก็คือที่ทางนู้นพูดว่าใครที่มาออกสื่อจะไม่ได้เงินและใครที่ไม่ได้ออกจะได้เงินแต่ที่ลูกหมีดูแล้วเนี่ยทั้งออกสื่อและไม่ออกสื่อก็ไม่เห็นใครได้เงินสักคนหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ย้ำอีกครั้งนึงนะคะใครที่เป็นผู้เสียหายหรือเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายนู้นนะคะแจ้งลูกหมีได้เลยค่ะทักไลน์ทัก inbox มาได้เลยเพราะว่าลูกหมีก็จะเก็บข้อมูลเป็นเรื่องส่วนตัวกับทางทนายกุ้งนะคะเพราะว่าเราถือว่าณณมาถึงณจุดจุดนี้แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับทำบุญร่วมกันละกันคือเพราะลูกหมีก็เจอศึกหนักว่ากลายเป็นเจ้าหนี้อยู่ดีๆมาโดนฟ้องก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนผู้เสียหายท่านไหนถ้ามีความเมตตาลูกหมีหรือสงสารลูกหมีหรืออยากให้กำลังใจลูกหมีทัก inbox มาได้เลยค่ะเอาแค่แชทไลน์มาคุยกับลูกหมีกับทนายกุ้ง เพื่อที่จะเป็นหลักฐานที่ดีต่อไปแต่ถ้าพี่ฝ่ายนู้นเขาอยากจะจบ จริงๆแล้วก็พูดตลอดนะคะว่าออกมาพูดความจริงนิดๆหน่อยๆขอโทษกันเล็กน้อยเบาๆก็พอค่ะประชาชนคนไทยเขาก็พร้อมที่จะให้อภัยแต่การที่คุณจะไปยื่นศาลฟ้องอีกเนี่ย ระยะเวลามันก็จะออกอีกสามเดือนหกเดือนและคุณบอกว่ามันทำร้ายลูกเขาหรือครอบครัวอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะระยะเวลาที่มันยืดออกไปนั่นแหละคือการทำร้ายของจริงถ้าคุณจบตั้งแต่วันไกล่เกลี่ยหรืออะไรต่างๆมันจบไปตั้งนานแล้วค่ะคดีเรื่องนี้เงินแค่สองล้านเนี่ยมันเป็นคดีระดับประเทศเรื่องราวใหญ่ระดับประเทศออกมาเป็นเดือนๆแล้วพี่ๆนักข่าวก็เหนื่อยทุกคนในประเทศก็เหนื่อยกับเหตุการณ์แบบนี้กับคนแบบคุณนะคะ
โอเคพี่หมี เดี๋ยวขอภาพนิ่งนิดนึงนะครับ